สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Sucseed ทุกคนครับวันนี้ผมมีตัว mini PC ตัวใหม่จาก BMAX มาแนะนำให้ทุกคนได้ดูกันนะครับตัวนี้ใช้งานง่ายมากครับแค่ตั้งเสียบ เชื่อมต่อแค่นี้ก็สามารถใช้งานได้แล้วครับผม เมื่อเปิดออกมานะครับตัวเครื่องจะทำการลง Windows ครั้งแรกนะครับตัวนี้มากับ Windows 11 นะครับ รองรับ Windows 11 เวอร์ชันภาษาไทยนะครับไม่ต้องไปทำการลงใหม่ที่ไหนเลยติดมากับตัวเครื่องเลยครับจบๆเลยทีเดียว นี่ครับเปิดเครื่องมารอหน่อยนะครับผมรอในการลง Windows นะครับสักครู่เดียวเท่านั้น โอเคครับเมื่อเปิดเครื่องมาครับนี่เลยครับ Windows 11 หน้าจอสวยๆนะครับตัวนี้ผมทำการลงโปรแกรมแล้วนะครับไม่ต้องตกใจกัน เดี๋ยวเรามาดูสเปคกันดีกว่าว่าตัวนี้ให้สเปคมาเท่าไหร่บ้างนะครับไปดูกันเลย ครับนี่ครับสเปคตัวนี้นะครับมากับ RAM 8 GB ครับ ตัว CPU นะครับเป็น Intel Celeron นะครับ N5095 ครับความเร็วอยู่ที่ 2.0 GHz ครับ มากับ Windows 11 Pro นะครับตัวนี้ทำการ Activate Windows มาแล้วนะครับจากโรงงานของ BMAX นะครับ ได้มาปุ๊บพร้อมใช้งานไม่ต้องหาคีย์มาใส่นะครับผม ไปดูที่ความจุตัวเครื่องครับตัวนี้เป็น SSD นะครับ256 GB ครับ เมื่อใช้งานจริงจะเหลือที่ประมาณ200 นิดๆครับเพราะว่าทำการลง Windows ไปแล้วส่วนหนึ่งนะครับ ไปดูกันต่อที่ Wi-Fi นะครับตัวนี้นะครับรองรับ Wi-Fi 2.4 และ 5.0 ครับ นี่เลย ตอนนี้ตัวเครื่องนะครับเชื่อมต่อ Wi-Fi กับมือถืออยู่นะครับ แล้วก็ยังรองรับการดูวิดีโอแบบ 4K ด้วยครับนี่เปิดไปแล้ว และนี่คือวิดีโอ 4K ครับ คุณภาพนะครับจะเป็น 2060 พิกเซลครับหรือแบบ 4K นั่นเอง นี่นะครับตัวนี้นะครับจะมีโค้ดในการอ่าน 4K ครับสามารถดู 4K ได้นะครับแล้วก็สามารถต่อได้สูงสุดถึง 3 หน้าจอเลยทีเดียว ภาพสีสันงดงามครับสวยสดจริงๆในเรื่องของความเร็วนะครับจะขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตที่เลือกใช้นะครับขึ้นอยู่กับ Wi-Fi นะครับตัวนี้ผมต่อ Wi-Fi จากมือถือนะครับเลยมีความกระตุกเล็กน้อยนะครับ นี่เร็วมากนะครับ ในส่วนของหน้าจอเนี่ยตัวนี้ผมต่อกับหน้าจอขนาดใหญ่นะครับเป็นจอ 4K 3,000 กว่าพิกเซล เลยนะครับก็ยังรองรับอยู่นะครับตัวนี้ ในส่วนของการทำงานนะครับ ปัจจุบันเนี่ยผมทำงานเป็น graphic design นะครับ แล้วก็เป็นแอดมินตอบแชทลูกค้าทาง Lazada และ Shopee นะครับ รวมถึง Line Official ด้วยครับทำให้ทุกๆวันเนี่ยจะต้องเปิดโคมหลายหน้ามากๆนะครับ ทั้งเปิดเช็คเมล นี่ครับ เปิดเช็คเมลนะครับ แล้วก็เปิดบน Google Drive นะครับ เพื่อดึง Artwork มาใช้งาน รวมถึงตอบแชทลูกค้าบน Lazada นะครับ หลังบ้าน เปิด Facebook เล่นเฟซนะครับ ดูหน้าร้าน Lazada ครับ เพื่อเช็คราคา เปิด Shopee ด้วยนะครับ เปิดหลายหน้ามากๆเลย เรามาดูกันว่าเมื่อเราใช้งานโคมหลายหน้าขนาดนี้เนี่ย CPU ของเจ้า BMAX B3 Plus เนี่ยจะรันไปกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ไปดูกันเลย เมื่อเปิด CPU มาเนี่ยจะเห็นว่า CPU ครับรันอยู่ที่ 60 แล้วก็ลงมาเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 30 กว่าๆเองนะครับ ก็ถือว่าทำงานได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ CPU ครับ ตอนนี้เปิดโคมทั้งหมด 20 กว่าหน้านะ ส่วนแรมเนี่ยจะรู้กันว่าตัวโครมเนี่ยค่อนข้างจะกินแรมเยอะนะครับ ก็เป็นปกตินะครับ แรม 8 GB ก็กินไปหลายอยู่เหมือนกันตอนนี้นะครับ แต่ CPU เนี่ยทำงานปกติครับ ถือว่าน้อยมากๆครับดูเทปโอ้โห เปิดโคมขนาดนี้ เห็นไหมการใช้งานก็ลื่นๆเลยครับ ไม่มีกระตุกหรือสะดุดเลยนะครับ เพราะว่ากินพื้นที่ CPU น้อยมากๆนะครับ นี่ฮะดูครับ โอ้โห เปิดเยอะนะครับโคม ก็ถือว่าใช้งานได้ลื่นครับ ไม่มีปัญหาในการตอบแชทหรือว่าในการใช้งาน ท่องเว็บเบราว์เซอร์ทั่วๆไปครับ ต่อมานะครับ เราจะมาดูกันว่า เมื่อเจ้า B3 Plus เนี่ยนำมาใช้ในการตัดต่อเนี่ย จะตอบโจทย์สายกราฟิกขนาดไหนนะครับ ไปดูกันเลย และนี่ครับเป็นไฟล์งานผมครับ เจ้าไฟล์ตัวนี้เนี่ยมีความใหญ่มากๆครับ เพราะว่าทำบน Artwork ขนาด 100 เซนติเมตรหรือ 1 เมตรนั่นเองนะครับ ส่วนรูปภาพทั้งหมดเนี่ยเป็นรูปภาพแบบ Full HD นะครับ แป๊บนึงทำฟอนต์ก่อน ฟอนต์หายนะครับ ตัวนี้ไม่ลงฟอนต์มาด้วยนะ โอเคครับ รูปภาพทั้งหมดเนี่ยเป็นรูปภาพแบบ Full HD ครับ ไม่ได้มีการทำลิงก์มาทำให้ขนาดไฟล์เนี่ยถูกอัดแน่นไปด้วยรูปภาพเยอะมากๆนะครับ จะสังเกตได้ว่าเมื่อซูมเข้าซูมออกเนี่ยจะมีอาการกระตุกเล็กน้อยนะครับ ต้องบอกก่อนว่าผมเชื่อมต่อหน้าจอตัวนี้กับ B3 Plus เนี่ยหน้าจอมันขนาดใหญ่ครับ เป็นขนาดประมาณ 3,000 กว่าพิกเซล ทำให้ในการดึงเข้าดึงออกเนี่ยจะมีอาการกระตุกเล็กน้อยครับ แต่พอไปต่อกับหน้าจอทั่วๆไปขนาดปกติที่ไม่ใช่เป็น 4K เนี่ย เป็นจอ Full HD ทั่วๆไปนะครับ ก็พอลอง test AI เนี่ยกลับลื่นกว่าตัวนี้นะครับผมก็อาจจะเป็นเพราะหน้าจอด้วยมีผลในการทำงานของ AI ตัวนี้นะครับ สำหรับงานนะครับที่มี layer ในการทำงานไม่เยอะเนี่ยเจ้าตัวนี้เนี่ยเอาอยู่นะครับ สามารถทำงานเบื้องต้นได้นะครับ ในเรทราคานี้นะครับก็ยังสามารถใช้ในการตัดต่อกราฟิกเบื้องต้นได้นะครับบน Adobe Illustrator นะครับ สังเกตว่าในการดึงเข้าดึงออกหรือย้ายภาพเนี่ยจะมีอาการกระตุกเล็กน้อยนะครับเป็นเพราะว่า 1 คือหน้าจอเนี่ยมันใหญ่นะครับผมเป็นจอ 4K นะครับ แล้วก็ไฟล์งานเนี่ยค่อนข้างใหญ่มากนะครับมาดูที่แรมครับสังเกตชัดเลยว่า เจ้าตัวนี้เนี่ย CPU ครับไม่ได้ถูกกินเท่าไหร่แต่กลับเป็นแรมครับที่ทำงานหนักมากๆนะครับ แรมตัวนี้ให้มาเป็นแรม 8 GB นะครับคิดว่าไม่น่าพอสำหรับการทำงานกราฟิกนะครับก็คือต้องเพิ่มแรมนั่นเองนะครับขั้นต่ำก็คือ 16 GB นะครับ ซึ่งเจ้าตัว B3 Plus เนี่ยเรามีสล็อตแรม 2 ช่องนะครับก็สามารถใส่แรมเพิ่มได้ 1 ช่องเลยนะครับ มาดู CPU รันน้อยมาก นะครับสังเกตที่ CPU นะครับ ตัวแรมจะกินสเปคเยอะกว่านะครับในการเปิดโปรแกรม Illustrator ครับนี่มาดูหลังบ้านเห็นไหม หน่วยความจำเนี่ยวิ่งค่อนข้างสูงเลยครับส่วน CPU เนี่ย จะวิ่งน้อยกว่ามากๆนะครับ ไม่ถึงครึ่งนะครับเท่าที่เห็น เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดอยากให้จบจริงๆเนี่ยแนะนำว่าซื้อแรมเพิ่มนะครับต่ออีก1สล็อตไปเลย ถือว่าจบแน่นอนครับในการทำงานกราฟิกนะครับผม เรามาดูสเปคคร่าวๆกันดีกว่า ตัวนี้นะครับเป็น Intel Gen 11 นะครับ Celeron N5095 นะครับความเร็วเทียบเท่ากับ Core i3 Gen 10 นะครับ แล้วก็สเปคเจ้าตัวนี้เนี่ยถือว่าจัดหนักจัดเต็มครับ นี่เลยครับ แรมนะครับให้มาเป็นแรม 8 GB อย่างที่บอกไปนะครับแล้วก็ SSD เนี่ย 256 GB นะครับแรมเนี่ยสามารถเพิ่มได้อีก1สล็อตนะครับ แล้วก็นี่ครับสามารถเปิดดูหนัง 4K ได้นะครับตามที่บอกเมื่อกี้ครับแล้วก็เชื่อมต่อได้สูงสุด 3 หน้าจอนะครับผ่านตัว Type C แล้วก็ช่อง HDMI อีก 2 ช่องนะครับตัวนี้เป็น Intel นะครับ Jasper Lake นะครับตัวล่าสุดนะครับความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 2.9 GHz นะครับ ให้มาเป็นตัว 4 Core 4 Thread นะครับ สถาปัตยกรรม 10 นาโนเมตรนั่นเอง แล้วก็นี่ครับเราสามารถนำเจ้าตัว B3 เนี่ยไปแขวนกับหลังจอมอนิเตอร์ได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับนี่ต่อได้ 3 จอ แล้วก็ในตัวเครื่องนี่มีพัดลมระบายอากาศนะครับไม่ต้องกังวลเลยว่าเรื่องความร้อนตัวเครื่องจะร้อนไหมเปิดใช้งาน 8 ชั่วโมง 10 ชั่วโมงเนี่ยบอกเลยว่าเอาอยู่ครับผม ก็ถือว่าตอบโจทย์สำหรับแม่ค้าออนไลน์หรือว่านักศึกษานะครับที่ต้องการคอมตัวเล็กไว้ใช้งานในร้านนะครับใช้งานหน้าร้านหรือว่าใช้งานบนโต๊ะคอมสวยๆนะครับเครื่องไม่ใหญ่มากนะครับ ก็แนะนำเดี๋ยวตัวนี้เหมาะมากๆครับผมนี่ครับตัวเครื่องไม่ใหญ่มากนะครับแล้วก็ในเรื่องของความร้อนเนี่ย ไม่มีความร้อนเลยนะครับหลังจากเปิดใช้งาน test ลงโปรแกรมมากว่า 1 ชั่วโมงเนี่ยตัวเครื่องไม่ร้อนขึ้นเลยนะครับก็ ในอุณหภูมิห้องเนี่ยสามารถใช้งานได้ทั้งวันแน่นอนครับผม โอเคครับ แล้วต่อไปนะครับ เราจะไปลอง test การเล่นเกมกันสักเล็กน้อยนะครับ ก็ต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยไม่ได้มีการ์ดจอแยกมาในตัวนะครับ รวมถึงการแสดงผล 3D เนี่ยอาจจะทำได้ไม่ดีเท่าโน้ตบุ๊กหรือว่าคอมเกมเมอร์นะครับ ก็ต้องบอกว่าอย่าคาดหวังกับมันมากนะครับ ใช้งานตามราคานะครับผม แต่ว่าจะลองเปิดดูก่อนจะได้รู้ว่ามันไหวไหมนะครับ ไปดูกันเลย นี่ครับตามสภาพเลยครับผมก็คือกระตุกนะครับ frame rate ตกนะครับกับเกม CSGO นะครับ อันนี้ปรับต่ำสุดแล้วนะ จะสังเกตได้ว่าแบบกระตุก lag เล่นไม่ได้เลยนะครับ ก็เล่นไปก็ปวดหัวเปล่าๆนะครับ ส่วนเกมอื่นๆอย่างเช่นเกมเก่าๆพวกแบบGTA San Andreas เนี่ยเล่นได้นะครับ แต่ว่าเกมใหม่ๆเนี่ยอาจจะยากหน่อยคนที่ใช้การ์ดจอ 3D สูงๆเนี่ยอาจจะไม่แนะนำเท่าไหร่นะครับผม สุดท้ายนะครับเราจะมาสรุปกันเลยว่าเจ้าตัว BMAX B3 Plus ตัวใหม่เนี่ยเหมาะกับใครบ้างนะครับ ก็ต้องบอกว่าเหมาะกับสายออฟฟิศนะครับ คนทำงานนักศึกษามหาลัยนะครับ เอาไปไว้ใช้ในการทำรายงานส่งอาจารย์ หรือว่าใช้ในสำนักงานในออฟฟิศนะครับทำโปรแกรมบัญชี ทำโปรแกรมออกแบบนิดหน่อย หรือว่าใช้ทำ Word Excel ทั่วๆไปเนี่ย ก็ต้องบอกว่าใช้งานได้ลื่นมากๆนะครับ เปิดโคมได้ 20 กว่าหน้าจอโดยที่ไม่กระตุกเลยนะครับ ก็รวมถึงยังเอาไว้ใช้ดูหนังฟังเพลงเล่นเน็ตทั่วๆไปนะครับ ส่วนสำหรับสายเกมเมอร์เนี่ย ก็ต้องบอกว่าต้องมองตัวอื่นนะครับ ตัวอื่นที่มีการ์ดจอแยกต่างหาก หรือว่าเป็นโน้ตบุ๊ก gaming ไปเลยดีกว่า เพราะว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยอาจจะไม่ตอบโจทย์ในเรื่องของการเล่นเกมเท่าไหร่นักนะครับ ก็สุดท้ายนี้นะครับ ขอฝากตัว BMAX B3 Plus นี้เอาไว้นะครับ ในราคาอยู่ที่ 8,490 บาทนะครับ ในช่วงโปรโมชั่นเนี่ยเราลดราคาอยู่ที่สูงสุดถึง 7,000 กว่าบาทเองนะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยมีตัว RAM 16 กิกนะครับ จะเป็นราคา 9,700 กว่าบาทนะครับ ก็สามารถสั่งซื้อได้ทั้ง 2 ช่องทางนะครับ ทั้ง Shopee Lazada นะครับ โดยลิงก์ในการสั่งซื้ออยู่ข้างล่างนะครับผม กดดูได้เลยนะครับข้างล่างนี้นะครับ แล้วก็สุดท้ายนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ บ๊ายบาย